สวัสดีครับพร้อมส่งมอบครับให้คุณพ่อคุณพ่อประภาสอยู่ชัยภูมิ
อ่า
รถเก่าขายภายใน สิบห้า นาทีนะครับย่านแต่ว่าสิขายบ่ได้ขายบ่ได้ผู้ใดมีรถเก่าที่แบบว่าอยากปลดเกษียณหรือว่าบ่ได้ใส่งานแล้วอยากแบ่งไม่เสี่ยยะขายต่อพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องทักเขามาโหลดเด้อ
เสี่ยยะรับซื้อรถเก่าไหมครับ
จ้า รับซื้อรถเก่าจ้ะนี่แหละเสี่ยยะมาขายรถเก่าแบบพี่ล่ะแต่ว่าขอเครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นเพื่อที่สิได้ส่งต่อให้คนที่แบบว่าเขากำลังหารถใส่อยู่เนาะพี่น้อง
อ่า เสี่ยยะรับเทิร์นไหมครับพอดีผมจะไปออกรถป้ายแดงแต่ผมจะเอารถเก่ามาให้เสี่ยยะ
รับ turn จ้ะ อ่ะ ได้ได้เจ้าสิไป turn ทางไหนก็ได้
อ่า
อ่าไปซื้อรถทางไหนก็ได้แต่รถอยาก
อ่า
turn กับเสี่ยยะเอาเขามาตีราคาเบิ่งก่อนได้ครับ
ถ้าไปที่อื่นแล้วราคาไม่ดีผมไปสาผมไปซื้อรถที่อื่นแล้วผมมาเทิร์นเสี่ยยะได้ไหม
อ่ะ ได้ได้บว่ากันบตีกันครับจะซื้อจะขายน้ำเสี่ยยะได้หมดคือเก่าจ้ะมาเดี๋ยวมาเบิ่งรถครับขอบคุณคุณพ่อประภาสแล้วเด่นโทรศัพท์นี่แล้วเบิงแต่เฟซได้เด้เบิงเฟซไถเฟซได้แต่ว่าเล่าเด่นไล่บ่เป็น
อ่า
เพราะเราบอกโทรมาแล้วว่าสิจองเอออาเซียยาบ่เดี๋ยวมืออื่นเศร้าพ่อสิออกไปไอ้ร้านของซ้ำไอ้ร้านของซ้ำเขาโอนเงินให้เด้อ
โอ้
เออแล้วโอน
ขนาด เราบ่เก่งเรายังค้นจริงเนาะ
อ่าคนจริงครับอายุนี่หกสิบเจ็ดสิบกว่า
ขนาด อ๋อ
อ่าคนจริงคำใดคำนั้นเว้าคำเดียว
อ่า
บอกอยู่คำเดียวเหรอที่เหลือกะบ่ต่อจะข้ามพร้อม
ผมเอาครับใช่ไหม
เอาคำเลยเอาขับเลยนะ
เหรอ
ฉะนั้นเวลาลูกค้าซื้อรถแล้วเขาก็ต้องดูแลเป็นพิเศษแม่นบ่ล่ะ
อ่า
ขอบคุณคุณพ่ออ่าประภาสมากที่แบบว่ามาเอารถน้ำเสี่ยยะครับนะ
เราไม่ได้มาเบิ่งเลยบ่เสีย
รถยัง บ่ได้เบิงเราอยู่ชัยภูมิ
โอ้ยเราซื้อให้จากไหนบ่มาเบิ่ง
อยู่ เออเราเบิงในเฟซบุ๊ก
เราบ่ยันเสียยาตัวบ่
สิบตัวจังไหนผู้ติดตามข่อยสองแสนเกือบสามแสนแล้วนะ
โอ้
นี่กับไปทายน้ำมันเครื่องมาให้
อ่าแล้วได้มันเครื่องเจ้ามาใส่อย่างในรถครับเสีย
อ่าเอามาใส่ในรถให้เพราะว่า อ่าอย่างล่ะ มันยังเหลือ
อ๋อ
ทายแล้วมันยังเหลือ
เจ้าบอกเก็บไว้ขายละเสีย
บอสิไปเก็บหยัง รถเก่ามันใส่เขาเรียกว่าใส่น้ำมันหลาย
อ่า
อ่าใส่น้ำมันเครื่องหลายมันสิหมดหลาย
เวลาใส่เป็นปีมันก็จะกินน้ำมันเครื่องอยู่
เออนั่นแหละกระจงไว้ให้เราเติมเพื่อเราอยากเติม
อ๋อ
เล็กๆน้อยๆอย่าไปคิดซื้อมาแค่สี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเป็นหยังให้เราไปเป็นหยังแม่นบ่ล่ะเรายัง
อ๋อ เอ็นของอื่นขอไปขายเลยเสีย
เอ้ยแล้วแต่แล้วอันนี้อันนี้เสี่ยยะเนาะเออกระจัดให้พ่อประยุพ่อพ่อประพาสเออเพื่อแล้วพ่ออยากเติมอยากหยังเนาะนี่เอกสารพร้อม
แม่นบ่
เนาะเปิดก่อน
เสี่ยยะจะขับไปส่งเองเลยบ่
บอโอ้ลืมบอก ขึ้นรถสไลด์ให้พ่อเลย
โอ้ปานนั้นเลยเหรอย่านบ่ปลอดภัยหรือจังไหน
เอ อย่านมาปลอดภัย
นั่นบ่
อืม รถเก่าๆขับในจังหวัดเท่าใดนั่นแหละแต่ขับทางไกลมันก็บ่อุ่นใจเด้เออขับพอใส่เขาให้เขาหน้าเขาสวนนี่เสี่ยยะไปล่างของเครื่องให้แล้วไอ้กระติกเนี่ย
อ่า อ่า
กระติกน้ำอ่าล่างน้ำฝน
อ่า
อ่าอันนี้กระติกพักหมอน้ำมันเก่าบางพี่มันก็แตกเสี่ยยะเลยไปซื้อมาเปลี่ยนให้ใหม่เลย
หัวน้ำ อันเก่ามันหัวนี่ครับไอ้
ถังละสองพันกว่าได้นี่
ปัดโท
เออ
เปลี่ยนให้ไหมเลยบ่
เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะอันไหนบอดีกับเปลี่ยนให้ใหม่ดีกว่าเพราะอย่าง
เพราะอย่างครับ
เวลาเล็กๆน้อยๆ ตอนใส่ยูน่ะมันก็โอเคแต่ถ้าบัตรเวลามันพังมาพังหนึ่งพังสองพังสามพังสี่มันล่ามไปเรื่อยอันเนี้ยเปลี่ยนไปจักบาทแต่ถ้าพังแล้วซ่อมน่ะสามสี่หมื่นกำลังคนเฮาบางคนมีบางคนบ่มีกำลังบ่เท่ากันได้พี่น้องเนาะ
อ่า แม่นแล้วครับเสี่ยเห็นมันเก่าๆนึกว่าจะไปแทก
เออ แมน
กระแทกขี้หินมันก็จะแตกดิ
แมนฉะนั้นแบบว่าอันไหนเฮ็ดได้เฮ็ดอันไหนเฮ็ดบ่ได้กะบอกว่าตามตรงเลยขายตามสภาพตอนที่แรกบอกว่าพ่อค่อยขายตามสภาพเด้เล่มจะไปโอนเองนะเจ็ดหมื่นเก้าบาทพ่อบางยากลูกเจ็ดหมื่นเก้ามาอื่นเศร้าพ่อโอนให้นะนี่เอาไปส่งกระจายส่วนที่เหลือนะฝนแห้งมากสักแก้วฝนตกหนักพี่น้องอยู่จังหวัดหยังคอมเมนต์บอกเสี่ยยะในเด้อว่าฝนตกหนักคือสักแก้วบอมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆที่แบบว่า มาอุดหนุนมาเป็นกำลังใจเสี่ยยะแล้วก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่กดติดตามกันตลอดส่งกำลังใจให้กันตลอดถึงสิบ่ได้ซื้อรถน้ำกันก็ขอบคุณหลายๆมื้อนี้เสี่ยยะไปก่อนเดี๋ยวรอรถสไลด์เอาขึ้นรถเดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอีกสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเสี่ยยะไปก่อนสวัสดีครับ